ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็พามา แท่นแท่นแท่น <laughs> สวัสดีนะคะทุกท่านทักทายสบายดีค่ะก็ขอให้มีความสุขสดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้พามาตัดหญ้าออกจากสวนค่ะ สวนกล้วย สวนมะม่วง สวนอะไรอินทผลัม <laughs> สวนมีทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละต้นสองต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อากลับด้านเลยนะคะ มะม่วงเราค่ะมะม่วงเรากำลังออกดอกนะคะ ใส่ฝุ่นลงไป ฝุ่นก็คือปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยคอก กำลังออกดอกค่ะ อันนี้มะม่วงโชคอนันต์นะคะ สามฤดูโชคอนันต์ มันมันจะติดลูกหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าช่อดอกมันใหญ่มากเลยนะคะพี่น้อง โชคอนันต์ค่ะ ช่อดอกใหญ่มาก เรามีไอ้หม้อดินมาใส่น้ำด้วยนะ น้ำแห้งแล้ว ดูพี่น้องดูช่อดอกเขาใหญ่มาก มันจะติดหรือเปล่าเนาะ ก็หวังว่ามันคงจะติด ฝนฝนฝนบ้านเราไม่ดีนะ ฝนทิ้งช่วง โอ้กำลังออกช่อติดช่อเลย อืม จะติดไหมเนี่ย โอ้ยก้านยาวจังดอกยาว ช่อยาว ช่อยาว ช่อยาวมาก พี่น้อง โชคอนันต์ค่ะ ซื้อมาปลูกไม่นาน สวนของเรานะคะ พี่น้อง พาชมสวนมาตัดหญ้า ตัดหญ้าออกจากสวน ตัดหญ้าไปให้วัว กล้วย กล้วย กล้วยหอม ได้แค่นี้ ดินไม่ดี อันนี้ก็อินทผลัม ปีนี้ก็ปีที่ห้าแล้วมั้ง ยังไม่ได้ผลผลิตหน้าเนี้ย ต้นใหญ่แล้ว สูงท่วมหัวแล้ว ปีหน้าคงจะได้ผลผลิต อันนี้ปลูกเองนะ ปลูกเมล็ดเพาะเองปลูกเอง กล้วย ดูกล้วย โอ้ย ดูหน่อกล้วย ทำไมมันน้อยแท้ อันนี้ไม่ไม่แตกยอดเลย นี่มาดูพญานาค มาดูพญานาคพี่น้อง พาดูพญานาค อินทผลัม แต่ใบเขาจะหงิกจะงอตลอดเลยนะคะพี่น้อง มาดูพญานาค เห็นกันไหมเอ่ย ข้างใน มีมีตัวเลขด้วยนะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ข้างใน นี่ค่ะ ตัวพญานาค เห็นเป็นตัวอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ พญานาค จะให้หวยตลอดนะเนี่ย ออกมาข้างนอกเลย ต้นอินทผลัมโอ๊ยพี่น้อง <laughs> กล้องค่อยหลุดมือเลยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม อุ๊ พาส่องจะพาส่อง กล้องค่อยหลุดมือเลย ส่องหวยดิ เห็นเป็นตัวอะไร พี่น้องค่อยไม่ขยายนะ แต่ส่องใกล้ๆ ให้หวยประจำแต่ซื้อไม่ถูก ดวงยังไม่ถึง วาสนายังไม่มี เอ้า เข้าไปแล้วเหรอ อืม ค่ะ สอง สองฝั่งนะคะ นี่ฝั่งนะ เขาจะเป็นประจำเลยนะ ต้นนี้เขาจะมีมาอย่างนี้ตลอด ตั้งแต่เขาเกิดมาเลย จะหงิกกีกงองอ ไม่เหมือนต้นอื่น ต้นอื่นเขาจะใบตรง ตลอดเลยนะคะ อินทผลัมค่ะ ปลูกเองเพาะเมล็ด ตัดหญ้าได้เยอะแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าออกจากสวน พามาเข้าสวน เข้าสวนของเรา มีมะม่วง มีกล้วย ฝรั่งอยู่ฝั่งโน้นยังไม่ได้เดินพาไปเดินไปดู นี่ก็นาข้าว มีแต่หญ้า ปีนี้ทำนาข้าวได้นาหญ้า เอาหญ้าขึ้นรถก่อน แบกหญ้าได้หญ้าสองรถ ตัดหญ้าออก โอ้ เป็ดค่อยดู ค่อยมีทุกอย่างนะพี่น้อง เป็ดก็มีนะคะ เป็ดบาบารี่ โลแปดสิบบาท ใครสนใจก็ทักมานะ <laughs> นี่ค่ะ เป็ดบาบารี่ ทำความสะอาดวันนี้เราทำความสะอาดสวน เพิ่งจะดำนาเสร็จก็ไม่เสร็จดีเท่าไหร่หรอกยังเหลือซ่อมแซมนิดๆหน่อยๆมะม่วงก็ออกดอกแล้วนะ โชคอนันต์ออกดอกแล้วนะ เป็ดก็หาอาหาร นี่ก็อินทผลัมปีนี้ปีนี้ติดลูกแล้วนะ แต่ลูกเล็กๆ เนี่ย มันมี ติดลูกเล็กๆแต่หล่นหมดแล้วมันไม่มีเนื้อ เป็ดหาอาหารกิน เป็ดหาอาหารพี่น้อง เป็ดบาบารี่หาอาหารกินกัน ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ